สวัสดีครับ โอ้ อะไรขึ้นมาอีกแล้วแคปเปนไม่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 ครับ จะดูจะดูสามดีครับ เฮ้ย น่ารักจังเลยอ่ะ โมเดลเดียวกันกับครบรอบ อี เอ็น เลยนี่หว่า เอ้าพังพัง พังพัง เฮ้ยสีกูลไหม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  โอ้ยผมเห็นแตงโมหกลูก โมเดลเดียวกันเลยนี่โมเดลเดียวกับครบรอบ อี เอ็น เลย โอ้นี่กำลังพีกัญชาเลย โอ้โห นะครับแมวนี่คืออาการของแมวที่เพิ่งแบบนัวกัญชาเสร็จโอ้ตูด เฮ้ย โอ้โหมีทุกอย่างเลย อ้าว พังวะเนี่ย ไหม <laughs> เหี้ยกูชอบ กูชอบไอ้เหี้ยแกงนกนี่ใช่ไหม ไหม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  เฮ้ยอันนี้ก็น่ารัก โย เฮ้ย next level ไลท์ของครบรอบแปดครบรอบจีนว่ะ โอ้โหน่ารักมากเลยเนี่ยทำไมวะทำไมไม่ให้ บันนี่ขอขอบันนี่เกิร์ลเอ็นเจสองจุดศูนย์ดิ เชี่ยตอน เอ็น เจ เต้นตะกี้โคตรดีอ่ะ เฮ้ยด่วนๆเลยด่วนๆเลยครับโยตา บันนี่ เอ็น เจ บันนี่สองจุดศูนย์ครับ
五月二十日正式开启。
เฮ้ยจะได้ยู อาร์สองลำปะวะเนี่ย
请策划就为我们揭晓第一位新角色。
เฮ้ยอังกฤษจะได้ยูอาร์สองลำปะวะแชท
第一位是
มาแล้วเหรอเอาเลยเหรอ
热利尼达，
นี่เรื่องอังกฤษเหรอ
皇家阵营的精锐轻巡洋舰，战斗中会标记自己的猎物。
อ่านชื่อไม่ออกนะครับไม่รู้เลยว่าใครนะครับแต่รู้แค่ว่าเป็น
不仅是美少女，更是位出色的猎人呢。
light cruiser
是的，标记了猎物之后，
เรือทองเรือม่วงกูไม่รู้เลย
被标记的猎物造成更高的伤害。角色，
พยายาม
皇家阵营的驱逐舰勇气。
พยายามมาแล้วครับ สู้ๆ ใครเนี่ย
超级有活力的感觉呢。
Destroyer นะครับคนนี้
没错，是一位非常元气的角色。
แต่ไม่รู้ชื่อนะครับบอกตามตรงไม่รู้ชื่อสักลำเลยนะครับอ่านไม่ออก
战斗开始时可放置路障，阻挡敌人子弹，并有良好的反潜能力，
อ่านไม่ออกเลย
拥有很强的辅助潜力。
ไม่ใช่อวารอนนะ
是的，那么接下来第三个角色，
ถ้ามีอวารอนนี่ต้องมี X เออ
我们本次活动的第一位超稀有角色，
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องอังกฤษเหรอ
皇家阵营的轻巡洋舰克里奥佩德拉。
เฮ้ยอันนี้ดี เชี่ยดีไซน์โคตรแจ๋วอ่ะเนี่ย
是带走级的新角色，看起来又是皇家女仆队的新成员。
เชี่ยเมดอังกฤษแต่ทรงเหมือน
没错，是女仆，我没有记错。
อะไรวะเนี่ย
除此之外，克里奥佩德拉还会有点特别的技术，
ข้างหลังเป็นพีระมิด what
哦，
แต่เป็นเรืออังกฤษ
是什么特别的技术？
是占卜术。作为防空巡洋舰，
ฮะ แต่ดีไซน์สวย
它战斗占卜术增一点军，
ดีไซน์สวยเลย
同时减一敌军，
ลำลำนี้ลำนี้สวยเลย
不仅本领高强，身上的伤害
น้องของไดโดเหรอไดโดคาร์เหรอ
欢迎。
那我们继续下一位，
และควีเซอร์อีกคนนะครับ
本次活动将推出一位超稀有Meta 角色
อันนี้ แล้วอันนี้เป็นเรือ meta ของรอบนี้
— 光荣Meta。
非常好看的一位
เดากันไว้ว่าน่าจะเป็นกอเลียสเนาะ
他来自某个以皇家为主导的试验场
น้องเรือม่วงอะที่ตอนร่างแรกร่างแรกเป็นเรือม่วงนะครับกอเลียสร่างแรกเป็นเรือม่วง
本美光之焰拉法尔加。
โอ้มาแล้วเนี่ยคิดว่าสองลำสุดท้ายน่าจะเป็นยู
作为本次活动兑换获得的海上传奇角色，
อาร์ ป่ะ
是以皇家为荣，
ลำนี้ไม่บอกคลาสด้วย
兼具自信的军将。
你和我说这是驱逐舰？
เรือยู อาร์ ป่ะลำนี้
战斗中，自身高昂的战役会具象化，
ลายเส้นคุ้นมากเลยว่ะ
强化自身的剑气攻击，
เฮ้ย เชี่ย
能够使特定区域的敌人进入特殊状态，
เป็น destroyer ครับคนนี้น่าจะ
关照，降低敌人的回避率。
ยู อาร์ นะคนนี้
作为一名驱逐舰，
ยู อาร์ สองลำแน่เลยผมว่า
实力不容小觑。活动期间，指挥官可以完成任务兑换获得，
คุณเชื่อในรักแรกพบไหมครับครั้งที่เท่าไหร่ครับผมเชื่อครับแต่ครั้งที่เท่าไหร่
建造完可以兑换获取造了。
สุดอะสุดริมอะมาแล้วนะครับนี
另一位来自皇家海上传奇军
่
舰狮。
哇，好飒爽，好帅气的样子！
นี่
和他一起并肩作战的感觉一定很棒吧？
คุณดูสีหน้าเขา คุณดูดีไซน์เขา
战斗中强烈的弹幕攻击能使敌人进入特殊状态，
คุณดู compose เขาก่อน
处于特殊状态的敌人阵亡时，会将特殊状态转移至其他敌方单位，
เชี่ย สมแล้วที่เป็นคุณสิงโตของผมไม่รู้ว่าใช่ไลออนไหมแต่เหมือนสิงโตมาก
自身的实力会根据特殊状态获得增强。
霸气的剑装，剑盾的设计，无不展露出狮的威严，也散发着成熟的魅力。
ไลออนชัวร์แหละ คือมึงสิงโตมาทั้งตัว
已经在期待他的换装了。
ถ้าไม่ใช่ไลออนมันจะดูประหลาดป่ะ
在这里我还是要说一下，
เชี่ยอันนี้โคตรเท่เลยมัม
本次周年建造中，每累计建造两百次可获得狮，请指挥官合理安排建造资源。
อืม ตบมือให้เลย อันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋งอันนี้เจ๋ง
是的，指挥官，魔方、物资、
แหมไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ
快速完成攻击都要规划好哦。
รู้ไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ
好了，很期待今年周年庆的改造角色是谁呢？
เชี่ยคนนี้คือโดนใจเออ
由我来给大家介绍下本次的改造角色——萤火虫改，
ไอ้เฮียกลมแล้วต้องฟิตปะเนี่ยไอ้ไอ้ที่มันชนฮิปเปอร์
又一位开启角色改造了。改造后拥有了全新技能——萤火虫突袭，百万头锤升级为七万头锤了。战斗中会主动进行头锤攻击，使用头锤攻击时还能触发一系列特殊效果
เฮ้ยเลโทฟิตมันเป็นเรือม่วงไม่ใช่หรอแสดงว่าม่วงขึ้นทองนี่
进行伤哦。
没想到啊，铁头娃改造了。每次自律战斗的时候，如果指挥官不关掉那个自律战斗的窗口，
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยชนชนฮิปเปอร์จนได้เลโทฟิตเลยอะ
他就一定会出现，存在感超高。
น้อง โอ้ skin ว่ายน้ำจริงว่ะ ไรทูดีป่ะ เชียดูไม่ทัน เชียไม่บอกด้วยไรทูดีเปล่า โอ้ แต่ละคน เอาแล้วไลครบรอบรอบนี้สนุกแน่เฮ้ยใครอ่ะ ฮะ เมื่อกี้ใครวะ แชทเอหัวชมพูเมื่อกี้ใครนะ หัวหัวชมพูเมื่อกี้ใครวะแชทเอาเอางี้ก่อน บูมาตันเหรอไม่น่าโอ้ โหไทโฮอยู่อยู่ไทโฮก็ได้บันนี่
天呐，是
装
เอ้าแล้วชิมันโตะได้ skin เฉยเลย
四悠哉悠哉的换
是的，这次四的新换装整体是在山水间悠哉的感觉，
อุ้ยไลทูดีด้วยนะน่ะ ใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่ไลทูดีไอ้เหี้ย skin two point
想必他也在 期待着和指挥官一同度假吧。
ไอ้เหี้ย skin สองอันน่ะ โอ้เขายังไม่เลิกทำอีกเหรอวะนะไอ้ skin แบบเนี้ย
双主换装会包含两。当当当当，第二弹来喽！
惯例的小角色更新，
เฮ้ย
这次是小艾克尼斯。
เฮ้ย มึงรอกูเล่นปะเนี่ย
是个孩子王没错啦。
例会的默认表情就看得出颇具领袖气质。
เหี้ย
六月初也将更新新一期的世界巡游。
เหี้ยไอ้เกียร์จิ๋ว
本次世界巡游将更新新的 Meta 角色
อ๋อ โอ้ my heart
格伦维尔 Meta，是一位坚韧执着的守护者角色。战斗中会根据主炮开火系数
โอ้ย ไอ้เหี้ยกูจะแตก
触发联动的攻击效果，还可以在队友受伤时挺身而出，
ไอ้เหี้ย
发动额外的攻击并强化自己。
ไอ้เกียร์จิ๋ว ไอ้เกียร์จิ๋วด้วย
是的，结合特许巡游凭证，还可以获得角色
อ่านี่ไงเซตสองเป็น party dress นะครับ
新换装，节日的奢华时光。
แหมมันจะมีเซตเดียวได้ยังไง มันต้องมีสองเซต
真的很可爱啊，迫不及待想要入手了。
อืมฮาซูซูกิครับ
第二弹也有第二弹的重头戏，
เฮ้ยอ๋อ ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
再次倒计
skin part Speak Too Soon อีกแล้ว
三、二、一，开始。
นี่ไงเซตสองไอ้สัส skin โมนาส โอ้กูจะร้องไห้ โยสตายัง <coughs> โอ้ my heart โอ้ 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 มาหมดเลย มาหมดเลยอะดิประเด็นอะ เชี่ยแย่แล้วว่ะ ยังวิกฤตทางการเงินของจริงเลยมึง ไอ้เหี้ยหายใจไม่ทัน เฮ้ยเบลารุสก็ได้เหรอ กูชิบหายแล้วมึง ไอ้นี่ของจริงเลยเฮ้ยของ <coughs> โอ้ยแย่แล้วแชท โอ้ฟอร์มี่ก็ยังได้อยู่นะครับ โอ้โหชิบหายแล้วว่ะ
第二弹的换装也是非常精彩的，
เชี่ยมึงดูเซตสองด
上线时间在五月二十九日，
ิ ไอ้เหี้ยโยสตายังไม่ลืมโมนาด
走过路过不要错过哦。指挥官，
โอ้โหแล้วมึงดู skin
你等的。
配合第二弹也会上架全新礼盒，并且复刻去年的礼盒。
มึงดู skin มาริแลดี โอ้โห ชิบหายแล้ว
祝指挥官能开到自己喜欢的换装，一发入魂。
เหี้ย เหี้ยต้องพึ่งบารมียุนบอยแล้วอะ
我们先休息一下，后面有更多精彩内容，
<laughs> ไม่ไหววะ
不要走开哦。
ไม่ไม่ไหวแบบไม่ไหวจริงๆเลยอะขอร้อง แบบจริงๆเลย
每年第三弹的重磅内容就是誓约换装啦，
เฮ้ยชุดแต่งงานชุดแต่งงานใหม่
让我们看看今年的誓约换装是哪几位呢？
哇，是誓约猫猫头
อ๋อเชียเชีย อันนี้ไม่ค่อยแปลกใจนะอันนี้ขวัญใจมหาชนเหมือนกันนะครับ
马形状头纱很有特点的。
อืมอืมอืมใครที่แต่งงานกับเชเชีย
巴尔的摩，顺着季节温柔的一面，就如着微风拂过，
จะร้องไห้
氛围感瞬间拉满。
เขายังไม่ลืมแฟนคนแรกของผม
雅努斯在夕阳下
ยี่จะนัดก็ได
开心吧。
้
这三个誓约换装
โอ้
大家期待已久的人气角色，
ไม่ฮะ
新的誓约换装。
好奇这次联动的I P 是什么呢？
ตอนนี้ยังอยู่ดี
是的，在六月五日维护后，
Black Rock Shooter ครับ confirm แล้วนะ
将会推出两位新的I P，
collab รอบนี้นะครับ Black Rock Shooter
中将会有两位角色
โอ้โห สิ่งที่กู copium ไว้ในไลฟ์ฟ็อก
区。
完全没想到会是和 Black Rock Shooter 的联动，
ไซ แล้วคน อื่นคิดว่าเมากาว
确实是非常非常经典的I P 了。
กูก็ยังคิดว่าตัวเองเมากาวอยู่ตอ นนั้นที่กูไปนั่งคุยกับฟ็อกไซ
这次的联动角色是 Black Rock Shooter 和Dread Master，
โอ้ยแล้ว spoil ตัวเลย
两位都是超稀有，
แล้ว spoil ตัวละครเลยครับ
可以通过参与活动免费。
Black Rock Shooter กับ Dread Master นะครับ
以上就是我们第三弹全部的情报，
ขอขอขอพี่ดาบแดงด้วยได้ไหม
让我们休息
ขอขอพี่ดาบแดงด้วย
休息一下。
โอ้ยเขา spoil มาแค่สองตัว คือ collab ทีนึงมันมาเจ็ดตัวนะครับ
先，我们为大家带来大型作战中Meta 角色的更新。
โอ้ยใครอะครับว่าคาเซ meta นะครับบอสรอบนี้
将
อูเท่มาก
好的，大型作战又更新了一位新的 Meta 角色。
หุ้ย meta เยอะมากเลยเนี่ยนี่กูเห็น meta สามสี่ดำไหมเนี่ยเร็วๆเนี่ย
随着资源系统已经更新至第七期，更明确。
ปรับใหม่เหรอ
其次，
อ๋อไม่ใช่
我们整合了各个系统的说明和指引，可以更快、更方便的让指挥官了解各个系统的具体功能。
รางวัล level reward เฮ้ยทุกครั้งที่ level up จะมีรางวัลแล้วโหเปิดมาแปดปีมึงเพิ่งคิดได้เหรอว่า
我又要说起那句说了很多年的口号了：碧蓝航线什么时候入坑？
level up ควรมีรางวัลให้อ่ะ <laughs> ขอบคุณครับที่รู้
是的，可以好好研究一下。
เขาเรียงไทม์ไลน์ให้โอ้เฮ้ย
下面一个是宿舍计划相关更新，在天狼星
สามดีใหม่เป็น เอ็น จี
修复安克雷奇的第一期宿舍计划之后，
สาม ดีใหม่เป็นเอ็นจี
宿舍将开拓第二期。首个入住二期宿舍房间的角色
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยในสิบสี่กิกนั่นมันต้องมีอะไรแอบแฝงวะ
是我们本届直播主持人伊文。
那二期宿舍有什么不同呢？
二期宿舍还将增加一个新的公共房间
เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะ เราอาจจะต้องแวะเข้าไปเล่นโหมดนั้นสักหน่อยนะครับแชท
—— 金色奇遇咖啡店。
นะ เราอาจจะต้องแวะเข้าไปเล่นสักหน่อยนะ
和一期的沙滩一样，
ตอนแรกเขลเนี่ยคือมันดูเปโดไปหน่อยนะครับผมก็เลยไม่ได้เข้าไปเล่นนะ
通过七日任务就可以免费获得建设券。宿舍二期将会在六月与大家见面，
แต่ รอบรอบนี้เนี่ยผมว่าน่าจะต้องเข้าไปลองหน่อยนะ
敬请期待哦！带着书箱
สามดี มินิเกมครับรอบนี้
一起先睹为快。
ไอ้เหี้ย สาม ดี จริงหรือว่ามาโปรโมทเฉยๆเนี่ย แต่เมื่อกี้ดูเหมือนจะเป็นมินิเกมให้เล่นจริงๆเลยนะ เฮ้ยมินิเกมจริงเหรอ มินิเกมภาพงี้เลยเหรอ มึงมึงใจเย็นๆนะ ไอ้เหี้ยเกมมึงแบบมันเป็นแผ่น พี เอ็น จี ลอยอยู่บนน้ำแล้วอยู่ๆมึงมาอัปเดตอะไรแบบนี้เข้ามา มึงไม่คิดว่าไฟล์มันจะระเบิดเหรอ เกมมันจะไม่ระเบิดจริงๆเหรอวะ เฮ้ยสรุปแล้วมินิเกมภาพดีกว่า gameplay หลัก กูว่ามึงสับสนทางความคิดแล้วว่ะจริงๆเลยนะ ไอ้แค่โทรศัพท์ระเบิดนะมึง จากใจเลยถ้าขนาดเนี้ย เฮ้ยมีอันนี้ด้วยเหรอ เฮ้ยอันนี้มินิเกมจริงหรือว่ามีมเนี่ย ไอ้เหี้ย อันนี้น่าจะมีมนะ ถ้ามีจริงนี่กูว่าไม่ต้องนั่งเล่นโหมดอื่นนั่งเล่นโหมดเฮียเนี่ยกับเพื่อน Coming soon ไอ้เหี้ยเกมจริง
哇，海滨钓鱼、街头篮球、游泳训练、打靶射击，
เกมเกมจริง
指挥官在小岛的生活真是丰富多彩啊！
不止这些哦，还有更多的场景和内容等待指挥官解锁。
อันนี้ main อันนี้อันนี้ gameplay หลักปะครับเกม
还有更多惊喜，难不成可以？
อันนี้ gameplay หลักหรือเปล่าครับ มันจะเป็นอย่างนั้นเหรอครับ
很高兴领航员和领航员的养成计划能被指挥官所喜欢。
เฮ้ยอะไรอ่ะ ทีบีใหม่ เฮ้ย น้องหลาม
你那么说，是不是养成计划也要有新的成员啦？
ทีบีใหม่ครับ เฮียกูได้อีกี้คนใหม่แล้ว
后续我们将推出探索者，他的性格可是和其他人完全不同哦。
<laughs> อีกี้คนใหม่อีกี้บัตรน้องหลาม
真想快点把它带回家，
โอเค โอเคครับเล่นครับ
看看有什么样的有趣故事。
คนนี้เล่น คนนี้เล่นครับ
新的企划，敬畏模拟。在敬畏模拟中，
เฮ้ย อะไรอ่ะ
我们可以通过组合搭配角色，
ไอ้เฮีย auto chess โอ้มึงเอาทุกอย่างเลยเหรอเพื่อนมึงโอ้
指挥官进行模拟对战。
是的，这会是一个很注重策略的玩法呢。
เพื่อนไอ้เฮียมึงทำเกมใหม่
在敬畏模拟中，
เพื่อน
角色属性、
คนที่เขาเล่นแต่ gameplay หลักอ่ะ
技能
มัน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 แย่แล้วเว้ยตอนเนี้ย
将会重新设计。角色们在敬畏模拟中，
白沙的炼金工坊联动即将复刻了。
อ๋อ rerun Atelier เหรอ
白沙的炼金工坊真的是非常有趣的联动。
อ๋อ rerun Atelier ครับ
除了复刻，我们同时还将开启炼金工坊今年的新作
แต่น่าจะมาหลัง collab Black Rock Shooter ไหมเฮ้ย
—— 优米亚的炼 金工坊联动活动。
这么快的吗？
ไอ้เหี้ยยูเมียนี่มันภาคใหม่ไม่ใช่เหรอ
我想想，优米亚的炼金工坊是今年三月才出，
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาคใหม่เอ้ย แสดงว่าตอนตัว rerun จะมาจากภาคใหม่นะครับ
就可以在未来航线里玩到联动内容了。
อันนี้ อันนี้คือน่าจะใช่แล้วคือตัว rerun แม่งน่าจะมาจากภาคใหม่แล้ว
不愧是你啊，召唤者！
ถ้าภาพอย่างเงี้ย
相信这次联动，期待一下这次意料之外
หรือ หรือคนละอันแยกไปเลยวะ
意料之中的联动。
ไม่น่านะไม่น่าจะได้เยอะขนาดนั้นนะ
好，运输这边也有消息想和大家公布两下，
คือมึงได้ rerun ด้วยแล้วก็ได้อันใหม่ด้วยเหรอเขาไม่น่าประกาศอะไรเยอะ
但是就
是的，
ขนาดนั้นวะ
在二零。
อันนี้น่าจะ merchandise แล้วนะครับ
截至八周年，
ไม่น่าไม่น่าเป็น co game แล้วนะ
我们将与飞宇文化联名汝瓷展开联动合作。
汝瓷
อ่าโอเค
是五大名瓷之一，
collab merchandise ครับได้ skin โอ้ยน้องคนนี้ได้ skin
其黑青色是类似于天空与大海的颜色，
อืม
既有。
ก็ได้ เดี๋ยวยังไงสิ้นปีเดี๋ยวเยอรมัน เออว่ะ ไอ้เหี้ยเราลืมถึง skin นาฮิโมะไปเลยนะเว้ยที่มันขึ้นปกอะอยู่ไหนวะ
为环境保护工作者们致敬。
แล้วแล้วนาฮิโมะอยู่ๆมันมาได้ skin นักสำรวจ
环点公益纪录片将于六月三日播出，
เอ้าแล้ว skin ที่ขึ้นปกไม่ใช่
大家可以期待。
skin เหรอ
此外，我们还为纳西莫夫制作限定套装《兴起之日》，由纳西莫夫担任公益活动宣传大使。
เฮ้ยสวย เฮ้ยนักสำรวจ skin นักสำรวจ เฮ้ย ผมชอบอันนี้มากกว่าไอ้ skin รูดแผ่นดิสเยอะเลย
讨厌，是元气猫猫。
六月五日维护后，在活动期间。